ผีแรสน่ะมันมีอยู่ทุกที่ใน RoV ท่านคิดว่าท่านจะทำอะไรได้งั้นเหรอโอ้โหหมอผีจินน่า เจอหน้าข้าไม่วิ่งหนีไป แต่กลับเดินเข้ามางั้นเหรอ
ใครจะกลัวมึงมันไม่มีอยู่แล้วแรดมึงเลิกคิดไปเองดิ
คิดจะปราบข้าเหรอ มันเร็วไป100 ปีเลยมั้งน่ะ
เอ้าได้ไอ้แรดได้ พี่มันมาส่งแรดให้ไปสู่สุคติ มีแต่ผีแรดเจอแล้วก็เจออีกบทสวดมีแล้วก็สวดแล้วสวดอีก ไล่ผีแรดเอาให้มันหน้าฉีก ไล่ผีแรดเดินไล่มันก็โดนทุก skill อีไอเทียบกันเพราะว่าน้องยังไม่โดนสัก skill โอ้เอ็กซ์เพกโตเคียกันตาโลเคียกันตาลายเคียกันมากมายเคียจนโดนจีนโอ
ขอเช็คระยะ
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ เพจขาย ID เกม RoV ID Skin Rare rank สูง รุ่นครบ เริ่มต้นเพียง 30 บาท แบบนี้เลย เลื่อนลงมายังไม่หมดเลย มี ID เลือกชมมากกว่า 200 ID ที่หน้าเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และรับซื้อ ID RoV ราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจเลย ทาง TT7 รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตัน channel ที่เคยนะวันนี้เรามาอยู่กับหมอผีจินน่า สำหรับกิจกรรม skin นี้นะครับให้เพื่อนๆรีบเก็บเนาะเพราะว่า 21 นี้ก็จะหมดกิจกรรมนี้แล้วนะครับ 21 เดือน 10 นี้นะครับถ้าใครอยากได้ก็รีบมานะครับผม login รายวันก็ได้ 1 แล้วก็เล่นอีกแค่ครั้งหนึ่ง ในโหมดธรรมดาก็ได้นะครับแค่นี้เลยแป๊บเดียว จริงๆมีเพื่อนขอเข้ามาให้เล่นแบบจินน่า offlane หลายครั้งแล้วนะครับแต่ก็ผมรอ skin นี้อยู่วันนี้ก็มีโอกาสมาให้ทำนะครับ เรียบร้อย ดูเพื่อนอยู่นะว่าเลนกลางแบบ เลนกลางเคยคลิปอยู่ว่าเพื่อนสวยเลย <laughs> สวยจริงฮะ เป็นกูก็ร้องอะสวยเลย โอเคเต็มเฉยเกมนี้ยืนกับยีน่าด้วยนะครับจินน่าเนี่ยผมใส่ rune มาเป็น Desolate 10ดูดเลือด5นะครับแล้วก็สปิริต5ก็ใส่สเตมมา10 เม็ดนะครับตรงกลางเนี่ยผมห้อยมาอย่างละ5อยากได้สปิริตเนี่ยอยากได้ในความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็อยากได้ดูดเลือดด้วยก็ใส่เป็นแบบ Blood Magic นะครับ เวทแวมไพร์พูดง่ายๆคือเวทแวมไพร์ภาษาไทยนะครับ ทีมไม่มีซีซีโอ้ไม่เป็นไร เกมนี้ขอ tag กลางหน่อยนะครับปกติเนี่ยผมเล่น offlane ผมไม่ค่อย tag ใช่ไหมอ่ะเกมนี้ผมขอหน่อยแล้วกันขอรวยอะ ขอญาต <laughs> ขอญาตรวยกลับไปเหมือนเดิมครับ ซาต้าก็เดินมาด้วยเลยเกมนี้ผมออกเป็นรองเท้ากันดีๆแล้วกันเจอยีน่านะครับแล้วก็อาโกนี่ตาม step เลย เจอตัวหนาๆหน่อยก็ออกอาโกนี่คุ้มนะครับ วิลฟิกยัดเลยเหรอ ตาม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 ปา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 เรียบร้อยครับหนึ่ง เรียบร้อยครับสองโอ้โหเลือดเยอะเกินไป นี่ใครดู MV ของ เพลงจินน่าเนี่ย ผมชอบมากนะหยุดแอคสำหรับมวยวันนี้เราก็มาเจอมวยพอดีนะครับ <laughs> โอเคได้ Dark Slayer แล้วผมเคลียร์ creep ตรงนี้แล้วจะกลับบ้านเลยครับ mana ค่อนข้างที่จะ ใช้เยอะพอสมควรเลยจินน่า แล้วก็อัพหนึ่งนำนะครับ ปั๊บ ใครที่อยากเห็นแบบ ท่า warp นะครับไม่ต้องสงสัยเลย skin ฟรีไม่มีท่า warp ในตอนนี้ปึ๊บหันไปข้างหลังชาร์จแล้วหันไปข้างหลังครับ ซาต้า เก็บงานเลยเพื่อน เก็บงานเลยเพื่อน love โอ้โหไม่ต้องรอ creep เข้าแล้วจังหวะนี้ซาต้าบินปั๊บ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 เรียบร้อยครับมาแทงให้ออกไปเลยเพื่อน สวยครับผม ตัวใครตัวมันนะ <laughs> ลาก่อน วิ หยุด X หยุด X หยุด X แล้วเดินมาทางนี้ครับ ฝือแล้วมาจุกออกออกโอ้โหไม่ทัน แล้วก็เรียกว่าแหลวไปก่อนฝากด้วยเพื่อน แล้วตอนนี้จังหวะนี้เรามาดู หยานกับแอชริดครับปาดโอ้แล้วทุบดูดลึกขึ้นแล้วหลบพุ่งไปก่อนเรียบร้อยครับแอชริดมันหมดแล้วแหละหยานเนี่ยมันใส่ผมไปหมดแล้ว โผล่ตัวดักตั้งนานนะโผล่ตัวตาม use X use X ตามเพลง use X ตามเพลงครับ use X ชิบหายแล้ว วิธีเดียว มันวิ่งไปหายีน่าแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ต้องกัดบ้านวะ หายแล้ว หายแล้ว ยีน่าตีผมตีผมยีน่ายีน่า ยีน่าคีบได้ตีนั่นแหละป้อมจะได้ตีนายชิบหายแล้วกู โอ้โหกูโดนสวน โอเคมารับเฟฟให้ซาต้าตรงกลางก่อนนะครับ ใส่กันต่อเลย นี่ถ้าเลือดเท่ากันก็ได้อยู่ยีน่าเลือดเท่ากันนะได้อยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตัวเรามันออกที่จะแบบ แทงๆด้วยนะเพื่อนแล้วก็พลังแฝงนี่เอาเกราะมาด้วยตัวมันเลยแบบเข้าไฟได้เก่งมากนะสำหรับยีน่าเอ้ยไม่ใช่จินน่านะครับ จินน่ายีน่า มาแล้วเราเอาแล้วว่ะแล้วตอนนี้โอดินฟิต ถอยมาก่อนครับเล่นระยะตอนนี้ผมไม่มีอันติ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ไปเคลียร์กลางก่อนครับจังหวะนี้จะไม่ได้อาโกนี่เลยนะชิ้นแรก ขาดอีก160 บาทนะครับ160โกรอลัด skill หนึ่งลูกประคำมันแรงไง รอแลสนะผมรอแลส ส่งลงไห มาดิตรงนี้แลสแล้วแลสล่วงไปแล้วครับ จับเข้าไหไปหนึ่ง หรือว่าถ้าเพื่อนๆตรงกลางเพื่อนๆอาจจะใส่แบบ Blood Magic มา10ก็ได้นะครับ เดินมาหาเพื่อน เรามีเพื่อนนี่ เราใช้เพื่อนให้เป็นประโยชน์เราใช้เพื่อนให้เป็นประโยชน์เอาลูกประคำไปกิน ขอ warp กลับก่อนนะ กดแจกไปหน่อยเพื่อนเดี๋ยวมาซูม เพื่อนใจร้ายมาก <laughs> ขอเก็บ assist ขอบคุณครับเก็บลงไหไปอีกหนึ่งอันนี้ warp ได้แบบชิลๆ ไม่เล่นแล้วนะตรงนี้ปล่อยเพื่อนเล่นนะครับ ทาร่ายื้ออยู่แล้วก็โดดออกมาได้ครับ อาทิตย์ ปึ๊บ stun เข้าไปหนึ่งแล้วเก็บเอลสูเข้าไปได้ครับจังหวะนี้ ทาร่าก็ยังช่วยปั่นอยู่แต่ผมไม่ไหวแล้วต้องขับเลนก่อน <laughs> เลยยอนโดนเก็บครับจังหวะนี้ยังไฟกันไม่จบ ผมคิดว่าน่าจะแพ้แล้ว นานเกินไปฮะ นานเกินไปก็ไม่ดีทาร่า ลงหายไปหนึ่งลงหายไปสองแล้วยูเอ็กซ์ <laughs> อันนี้หมายถึงผมดู MV นะ เล่นจินน่าแล้วเนี่ย ให้แลสสุดเอ็กกูติดติดขัดไปหมดแล้ว ตามเพลงเลยใครยังไม่ฟังเพลงนะครับเพลงสนุกอยู่สนุกหมายถึงแบบว่าสนุกนะครับ ออกแบบกวนตีนกวนตีนแต่พูดตามตรงเลยเพลงกวนตีนดีนะครับ ออกแบบมาปั่นแลสหน่อย
ส่งออกไปแล้ว
ใจะเย็นได้อยู่ เรานี่ต้องเข้าไฟพร้อมๆกับทาเดี๋ยวหรือว่าให้ทาร่าล่อ skill ให้ก่อนนะครับ <laughs> เอากันแล้วโอเคอโพคาลิปมาแล้วนะครับเกมนี้ แล้วก็ยีน่า item เขาน่าจะออกเป็นไอ้นี่แล้ว อยู่ไหนอ๋อเวท ออกเดเดมาก่อน item ยีน่าเมื่อกี้ผมเข้าไปดูมาแล้วผมเหมือนเขาจะออกเป็น Meridian of Toy มาก่อนนะครับเกมนี้ผมไม่ออก Soaring Aura แล้วกัน มันออกได้2รูปแบบแล้วในการเจาะเกาะมันก็ออกเป็น Soaring Aura ได้1อันหรือว่าออกเป็น Staff of Noon คือ Staff of Noon นี่เจาะแบบพวกทอยได้นะครับเกมนี้ออก Staff of Noon แล้วกันเจาะใหญ่เจาะเวทใหญ่ไปเลยครับ
รวมตัว ระวังพุ่มไม้ด้วย
มีบอร์ดด้วยอ่ะ
ถอย
เอาไป1เม็ด แล้วเอาไปอีก2เม็ดพลังแฝงกูเด้งเลย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
รอเข้าที่หลังเลยจังหวะนี้ โอ้ย Jinna จินน่าประกบดาบแล้วประกบดาบแล้วแต่ว่าพี่แกยังอึดครับยังอึดครับ ถอยก่อนละกัน ปึ๊บอาฮาติดคือ <laughs> โอ้ยแล้วฝั่งนี้แอซิดปาดได้สวยครับอยู่วงนอกไว้ก่อนเลยถ้าเป็นแบบนี้นะ มันมี ulti เราจะไม่เข้า fight นะหมายถึงแบบว่าเราอยู่วงนอกแต่ถ้ามี ulti เงี้ยเราก็สวยกับเพื่อนนัวๆไปเลยนะครับ ulti กลาง fight อะไรเงี้ยได้ตัวมันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับเราบัตรเมจิกดูดเลือดมาด้วยนะครับ แอซิดเข้าไปในจังหวะนี้สวยครับต้องเข้าแล้วเพื่อนส่งนี้ไม่ต้องเข้าแล้ว ลงไหไปหนึ่งลงไหไปสองแล้วลงไหไปตัวที่โอ้โหตัวที่สามไม่สามารถลงไหได้ตัวนี้ ผีแรงมากนะครับน่ากลัว โอเคเพื่อนไปไฟกันนะไม่ได้ทำเลน เพื่อนตายห่างหมดเลย ตายห่างหมดลงไหไปอีกหนึ่ง ลงไหอีกตัวเพื่อน ลงโอ้แม่งอึดชิบหายยีน่า โอ้ทาร่าน่าจะเก็บได้แล้วสำหรับเอลสูตัวนี้ ลงไหไปนะครับ อันนี้ไม่ลงไหโดนค้อนทุบหัว โอเคเราทำคลิปนะครับตอนนี้ได้เดียเดมมาแล้วหนึ่งแล้วก็บิวเป็น Staff of Nu อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้ามีคนออกเจาะ มีคนออกมาเล่นออฟทอยมา ออก Staff of Nu เนี่ย ใช้ได้เลย ทำ wave ต่อ หน้าที่ครับหน้าที่แบบหลักๆเลยทำ wave มาทำ wave ก่อน offlane เดี๋ยวค่อยไป gank ไปบวกนะครับ โอเคเจาะใหญ่มาแล้ว เดี๋ยวถ้าเพื่อนได้ก็ยาวๆเลยดันป้อมยาวไปเลยครับ มีโยกมาหาหนึ่งตัว ปล่อยแรงเหมือนกันได้แต่แลส แต่วงไฟนายเนี่ยมันสู้เราไม่ได้หมอผีจินนา เมื่อกี้บท โอ้นึกว่ามีคลิป ปั๊บจุดปุ๊บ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 โอ้โหจบแล้วเกมนี้ จินน่าเอ้ยไม่ใช่กีน่าโอ้โหแม่งหน้าหน้าเหมือนกันจบครับเกมนี้ เฮ้ย มาว่ะ ตัว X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  จะโดนมันต้องโดนจินน่าเอากูตาย <laughs> ผมว่าเกมนี้มันยังไม่สะสมใจแก่ผมสักเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปเริ่มอีกเกมเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะให้ดูพวก item แล้วก็ damage นิดหนึ่งนะครับตรงนี้มันก็ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยแค่ออกของแก้ทางนู่นนี่นั่นไปนะครับ damage 24โคตรน้อย ของ item ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูตาหน้ากันเลย ตอนนี้เราได้เจอกับตัวปล่อยซึมนะครับตัวไบค์ ไบค์ในเลน offlane นะครับ ไอ้นี่มันต่างจาก Jinna Jinna มันเป็นตัว fighter ไอ้ตัวนี้บางออกของ full damage แน่นอนนะครับถ้าใน offlane ไบค์มันชอบเป็น full damage ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มา1-1กันก่อนเลยดีกว่า test damage ว่ะ test ว่าใครจะ1-1ใน offlane นี่ใครคือราชันแห่งบ่อผีปราบลงไหไปลงหักปราบลงไหแล้วกูลงไหไปเองเลย มาตอนนี้เดี๋ยวผมขอกัก คลิปหน่อยเขาชนะผมไปแล้วใช่ไหมคราวนี้เขาไปเก็บ ฮิวหลังป้อมคราวนี้มันก็เลยแบบสามารถกัก creep ได้ตรงนี้นะครับ แต่ว่ากักไม่ได้แล้ว <laughs> เขาใช้ skill เคลียร์ creep ไปหนึ่ง skill แล้วก็เลเวล4แล้ว เราต้องใช้จังหวะที่แบบ ปึ๊บอย่ามึงเข้าอย่ามึงเข้าเดี๋ยวเขากด ulti แล้ว ulti เข้าไปเลยครับเรียบร้อยเข้าจังหวะซึม <laughs> เขาเรียกจังหวะเผลอจังหวะเผลอโอเคตรงนี้ได้แล้วนะครับ ไปดูตรงกลางเล็กน้อยอ่ะหยานอยู่ตรงนี้หยานเพิ่งฟาร์ม blue ไปเสร็จเนี่ยครับขอ tag เพื่อนเล็กน้อย ผมครับ ได้เลือดมาด้วย <laughs> ได้เลือดมาด้วย ช่วยเพื่อนเคลียร์ creep ตรงนี้เดี๋ยวผมจะกลับไปเล่น ได้หรือเปล่าตัวนี้โอ้โหหนึ่งจังหวะได้แน่นอนครับ ตรงนี้สวยงาม เดี๋ยวเป็นโอเรเหมือนเดิมนะครับเกมนี้จะแตกต่างนิดหน่อย ขึ้นเป็นรองเท้าเจาะเวทไปเลยครับเกมก่อนนะผมขึ้นรองเท้ากันซีมากัน Jinna นะครับ เกมนี้เอาแรงเพื่อสู้กับไบค์ไปเลย มันก็จะออกเป็น item ตามสถานการณ์ไม่ได้ออกแบบเหมือนเดิมทุกเกมนะครับ เอายืนซึมจังหวะนี้ซึมดิ ซึมอะไรก็ไม่รู้ ซึมอะไรก็ไม่รู้ปล่อยเลยครับ <laughs> ค้างเลย นี่ในแรงนะ ในแรงผมใส่สุดนะ ไม่สนว่าใครออกด้วย <laughs> ช่วงโค้งสุดท้ายมีคนต้องการดาว มาเช็คตรงนี้โอ้ไม่มีนะครับเรากลับบ้านเลยดีกว่าเติมมานาเติมเลือดก่อนนะครับ ชูแอปตัดมาที่เลนล่าง แล้วมีจังหวะการเปิดไฟเกิดขึ้นครับฟอร์เรนเข้าไปรำหยานและเข้าไปเวทบัฟฟ้าแล้วผมกำลังจะเดินไปครับตรงนี้
หายไปแล้ว
รำอยู่ครับ
กำลังถูกส่งออก
นักสู้แห่งป่ากับป่าต้องไปสนจะเติมนี่ครับเติมโอ้โหมันลงหัว ปล่อยซึมปล่อยซึมตายครับปล่อยเอื้อลูกประคำเรียบร้อยฮะ แล้วหยานเข้ามาจังหวะนี้เขาจะเก็บได้หนึ่งตัวเก็บฟอร์เรนก็ไม่ได้ ลูกประคำลงหายไปหนึ่งตัว <laughs> อาชีพขึ้นฮะ ปราบผีสำเร็จ ผีไร่ลำหนึ่งตัว เราปราบใครไปบ้างวะผีไล่ลำกับผีปล่อยซึม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ในป้อมนะครับแล้วก็จินน่า การตีโจม การตีอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอใหม่การโจมตีปกติของเขาเก็บ5 stack นะครับมันจะเหมือนกับมีความแรงเพิ่มขึ้นด้วยนะ อารมณ์คล้ายๆกับออมนิอาร์มอ่ะอารมณ์คล้ายๆกันเอา เขาเป็นอะไรวะเอาจริงนายแหลกปะเนี่ย เอาดีๆ
Your team has destroyed a tower.
โอเคเราป้อมฟรีไปเลยเกมนี้หลุดหรือเปล่าวะไม่แน่ใจว่ะ ผมบอกอยู่แล้วนะผมบอกแล้วนะในแรงเนี่ยผมไม่สนใจอะ <laughs> ใส่สุด ไม่สนว่า AFK
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เพื่อนได้เล่นกลางแบบชิวๆไปครับ
Your team has destroyed a tower.
ขอมาฟ้าแล้วกัน ขอนะไหว้ละขอนะขี้เกียจกลับบ้าน ขอละ อุ๊ยเข้าดิทาร่า เพื่อนเลิฟรับให้หน่อยชิบหายแล้วปล่อยซึมครับปล่อยซึมปล่อย กูโดนมันสวนว่ะขนาดมัน AFK เนี่ย กลับมาแก้แค้นเลือดเท่ากันแล้วมีอันติด้วยเลือดเท่ากันแล้วมันมีอันติด้วยไง มันมีอันติด้วยไงมันมีอันติด้วยไง ว่าจังไหนว่าจังไหน ปล่อยซึมเศร้า เซเนียลวาร์ปนายก็แบบ damage ยังไม่พอตัวเราอึดนะครับตัวเราเป็นแบบแทงเลยเกมนี้ออกซอริงออร่าได้ด้วยนะครับ ถ้าเล่นกับไบค์นะออกซอริงออร่าได้นะครับแต่ว่าใน late game ผมคิดว่ายังไงก็ต้องออกเป็นสตาร์บอมนู มีทั้งเซเนียลมีทั้งหยานะครับ แต่ดูทรงก่อนดู item ฝั่งตรงข้ามพี่แกก่อนนะครับ ตรงกลางเล่นไปตรงนี้มีเซเนียลอยู่ตรงนี้ตึงตัวนะครับ ตึงตัวตึงตัว ตึงตัวเอามาแล้ว2ตัวตรงนี้อย่างก็มา ถอยก่อนเลยครับ ป้องฟรีอันนี้ป้องฟรี ขนาด tower ยังลงไห เอาให้หมดครับ เอาให้หมด บ้านเราปล่อยซึมเราปล่อยบายซึมเลย ถอยครับถอยครับถอยถอยถอย
Super creep
ไม่มี ulti ก็ใช้ skill หนึ่งเล่นประคำไปนะครับ ปะตะปะแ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 ปะตรงนี้ก็อุ้ย มัน flicker ปั้นจังหวะนี้ แต่ก็ไม่น่ารอดแล้วครับทาร่าโอ้โหยื้อไม่ไหวครับ โอ้โหแล้วเขาเล่นสุด ได้สุดได้อย่างเพลินฟอร์เรนรั่วไปเลยครับ ถ้าไปทันก็ได้นะถ้าไปทันก็ได้นะเพื่อนถ้าไปทันมันได้เลยเพื่อน นั่นแหละยื้อไว้ รวบไปหนึ่งแล้ว เอาไปสองลงหายอีกแล้วฮะ ผีชายรำ กับผียองยองซูม ผีเซนี่เอาลงยากมากนะ ตัวแม่งแข็งเกิน คิกซี่อยู่ตรงนี้ตอนแรกเห็นอะไรแวบๆนะไม่กล้าเข้า กลัวโดนยกเลยแต่ตาย ไอ้นี่ยกลูดทีมันโคตรแรงเลยอากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง นี่ไงลูกประคำเป็นยังไงบ้างนะเอาไปสองหน่อ เอาไปสองลูก แล้วก็เซตเป็นเดียเดมได้เนี่ยเดียเดม
ป้อมเลน
แบบแรงๆไปเลย
ถูกโจมตี
ในส่วนของ Soaring Aura มันก็จะเก็บในการเจาะเกาะเนี่ยสูงสุด 10% ครับซึ่งต่างจาก Star Ball มันเจาะแบบ แรงๆไปเลยเจาะเป็นแบบเปอร์เซ็นต์การเจาะเวทแรงกว่า Soaring Aura นะครับแต่ว่าตัวบางๆอ่ะ Soaring Aura รับไหวเลย ได้เลือดได้ cooldown ด้วยนะครับ ปล่อยซึม ไม่ใช่สีด้วยไม่ใช่สี TOA แต่ก็ซึมได้อะ ไอ้ไหวนะเนี่ยตรงนี้ สวยงามตามท้องเรื่อง รอกระโดด เล่นยาวเล่นยาวๆไปยาวๆไปลูกประคำเอาไปหนึ่งสแต็กครับ2 3อีกนิดนึงเพื่อนแล้วมันกระโดดสวนไงแล้วเก็บไปหนึ่งลูกประคำเอาไปสอง ผมเพิ่งได้เดียเดมตัวนี้น่าจะจบอีกแล้ว ไบเกิดหนึ่งตัวครับรอมันปล่อยซึม ฮือยังไม่ทันได้กดอันตีเลยซึมเลยฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับจินน่า offlane นะพี่เพื่อนขอเข้ามานานแล้วคอนเทนต์นี้ก็รอ skin พี่แกเข้ามาพอดีนะครับผมพอดีพอดีเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ไอเทมเนี่ย2เกมไม่เหมือนกันนะครับก็ตานู้นเจาะเป็นรองเท้ากันซีเพื่อการยีน่ารำเกมนี้เราสามารถออกเจาะเกาะเวทมาใส่กับ Blight of Lane Blight of Lane มันออกเป็นสาย damage อยู่แล้วนะครับไอตรงนี้เราออก Soaring Aura รองเท้าเจาะเกาะเวทแล้วก็อาโคนี่เนี่ยรับไหวแน่นอนนะครับผมก็ลองเอาไปออกกันดูนะครับตามสถานการณ์เลยก็ถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับผมแต่ว่าผมไม่แนะนำให้จีน่าเอาไป offlane นะครับเอาไปเลนกลางดีกว่า